สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาสอนหน่วยที่ 8 ครอบครัวแสนน่ารักนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปู่ย่าตายายของฉันนะคะ อันดับแรกคุณครูจะมีเพลงให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ เพลงครอบครัวของฉันนี้จะเกี่ยวกับเนื้อหาที่เราจะเรียน ต่อไปนี้นะคะ
ครอบครัวของฉัน ครอบครัวของฉัน มีคุณพ่อคุณแม่ มีพี่สาวของฉัน มีพี่ชายของฉัน น้องสาวของฉัน น้องชายของฉัน พ่อของพ่อเราเรียกว่าปู่ แม่ของพ่อเราเรียกว่าย่า ปู่และย่า เป็นครอบครัวของฉัน พ่อของแม่ เราเรียกว่าตา แม่ของแม่ เราเรียกว่ายาย ตาและยาย เป็นครอบครัวของฉัน พี่ชายของพ่อเราเรียกว่าลุง พี่ชายของแม่ เราก็เรียกว่าลุง พี่สาวของพ่อ เราเรียกว่าป้า พี่สาวของแม่ เราก็เรียกว่าป้า น้องชายของพ่อเราเรียกว่าอา น้องสาวของพ่อเราก็เรียกว่าอา น้องชายของแม่ เราเรียกว่าน้า น้องสาวของแม่เราก็เรียกว่าน้าทุกคน คือครอบครัวของฉัน ครอบครัวของฉัน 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 มีหลายคน ครอบครัวของฉัน มีหลายคน
เพลงก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับ ต่อไปเราจะมาเข้าสู่เนื้อหา ในบทเรียนกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจะสอนหน่วยที่ 8 ครอบครัวแสนน่ารักนะคะ จะเป็นเรื่องที่ 3 เกี่ยวกับปู่ย่าตายายของฉันในระดับชั้นอนุบาล 2 นะคะ ต่อไปนี้คุณครูจะพาท่องคำคล้องจองกันนะคะ ปู่ย่าตายายของฉัน มีลูกหลานอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ พ่อแม่ป้าน้าอา สุขสบายรักกันจริงเอ่ย ต่อมาคุณครูจะมาพูดถึงลักษณะของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเรานะคะ เห็นภาพไหมคะ ข้อที่ 1ก็คือ เดินช้าเคลื่อนไหวไม่คล่อง เด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายถึงเดินช้า เคลื่อนไหวไม่คล่องแคล่ว ก็เนื่องจากคุณปู่คุณย่าของเราเนี่ยมีอายุที่มากแล้วนะคะ กระดูกไม่ค่อยแข็งแรงเท่าเด็กๆนะคะ จึงส่งผลให้การเคลื่อนไหวเนี่ยไม่ค่อยคล่องแคล่วค่ะ ลักษณะที่ 2 ก็คือหลังค่อมนะคะ หลังค่อมเนื่องจาก ทำงานหนักมาเป็นเวลานานๆ จึงส่งผลให้หลังเกิดอาการผิดรูปนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมา 3 ก็คือ ผิวหนังเหี่ยวย่น ผิวหนังเหี่ยวย่นซึ่ง เป็นไปตามกาลเวลาหรือเป็นไปตามช่วงอายุวัยนะคะ เพราะที่มีอายุมากขึ้นคอลลาเจนในผิวยิ่งน้อยลงนะคะ ส่งผลให้ผิวหนังเหี่ยวย่นได้ค่ะเด็กๆ ต่อมา ลักษณะของคุณปู่คุณย่าในรูปก็จะเป็นลักษณะสีผมที่มีสีขาวนะคะ เนื่องจากร่างกายของเราจะต้องทำการผลิตเส้นผมที่มีสีดำแต่เมื่อร่างกายของเราอายุมากขึ้นร่างกายของเราก็จะทำงานเกี่ยวกับเส้นผมสีดำน้อยลงนะคะจนกระทั่งหยุดการทำงานจึงทำให้ผมค่อยๆกลายเป็นสีขาวนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อไปนี้คุณครูจะพูดถึงเรื่องการปฏิบัติ ต่อคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะข้อที่หนึ่งก็คือรักและเคารพนับถือท่านนะคะ ต่อมาค่ะคอยช่วยเหลือ ท่านในการเดิน เนื่องจากท่านเดินช้าเคลื่อนไหวไม่ค่อยคล่องแคล่วดังนั้นเด็กๆคอยช่วยพยุงเดินไปไหนมาไหนนะคะเพื่อ จะป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเรานะคะเด็กๆ ต่อมาค่ะต่อมาก็จะเป็นการช่วยหยิบของ เล็กๆน้อยๆให้ท่าน ช่วยหยิบจับของเล็กๆน้อยๆให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ ต่อมาเราจะมาดูโครงสร้างครอบครัวกันนะคะ โครงสร้างครอบครัวดูในภาพเลย จะมี รูปคุณตาคุณตากับคุณยายแต่งงานกันนะคะก็จะเกิดมาเป็นคุณแม่ของเรานะคะ รูปต่อมาค่ะจะเป็นรูปคุณปู่คุณย่าคุณปู่คุณย่าแต่งงานกันก็จะกลายมาเป็นคุณพ่อของเรานั่นเอง ทีนี้คุณพ่อกับคุณแม่ของเราแต่งงานกัน ก็จะเกิดมาเป็น ลูกอย่างเรานั่นเองนะคะ ทีนี้ คุณครูจะมาให้เด็กๆทำใบงานในชุดบันทึกร่องรอยจะอยู่ในเล่มที่2หน้าที่4นะคะ อันนี้โจทย์ก็คือ เด็กๆดูภาพตายายกำลังเลี้ยงหลานแล้วเขียนอักษรตัวดีตามรอยปะและฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์นะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าเด็กๆทำใบงาน ใบนี้เสร็จคุณครูจะมีใบงานต่อไปให้ทำค่ะ ใบงานนี้ก็จะอยู่ในชุดบันทึกร่องรอยเล่ม2เหมือนกัน ก็จะเป็นหน้าถัดไปก็คือหน้าที่5นะคะ หน้าที่5นี้ก็คือ เด็กคุณครูจะอ่านโจทย์ให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆขีดกากบาททับภาพชุดของคุณปู่และคุณย่าให้ถูกต้องนะคะ โดยสังเกตภาพคุณปู่และคุณย่าในภาพแรกค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะมีการบ้านจะอยู่ในชุดเสริมทักษะเล่มที่1หน้า67นะคะ อันนี้ก็คือ คุณครูเดี๋ยวคุณครูอ่านโจทย์ให้เด็กๆฟังนะคะเด็กๆช่วย น้องก้องนำของไปฝากคุณตาคุณยายโดยเขียนพยัญชนะหอหีบตามรอยปะลงในช่องสี่เหลี่ยมแล้วอ่านออกเสียงและระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ สำหรับวันนี้การเรียนการสอนก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ